นะครับในโอกาสนี้นะครับก็จะได้ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์พระมหาดร.สมชาย ฐานวุฑโฒนะครับ ขอกราบ เรียนเชิญขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าและเรียนเชิญผู้เข้ารับการสัมมนาทุกท่านได้ลุกยืนขึ้นนะครับ ขอเรียนเชิญขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้ทำความเคารพพระอาจารย์ครับเรียนเชิญผู้เข้ารับการสัมมนาทุกท่านตั้งใจทำความเคารพพระอาจารย์ครับ ครับนิมนต์พระคุณเจ้าเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งลงครับ
ขอคารวะเพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรท่านผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาทุกๆท่านนะ เมื่อคืนหลับกันสนิทไหมเอ่ย ไม่แปลกที่นะ คงจะมีประสบการณ์การไปฝึกอบรมมามากมายทีเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นถึงแม้เปลี่ยนที่ก็คิดว่าคงน่าจะพอพักกันได้ ถือว่ามานอนวัดกัน เช้านี้เรามาศึกษากันเรื่องศาสตร์แห่งสมาธิ ถามว่าสมาธิคืออะไร สมาธิคืออาการที่ใจของคนเราเนี่ยหยุดนิ่ง ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว จนกระทั่งใจสงบแล้วก็รวมเป็นหนึ่ง ซึ่งธรรมชาติของใจเมื่อหยุดนิ่งเมื่อไหร่เนี่ย ความบริสุทธิ์ผ่องใสจะผุดขึ้นในใจ เหมือนน้ำในแม่น้ำลำคลอง เราตักมามันก็ขุ่นๆนี่นะ ใส่ไว้ในโอ่ง ทิ้งไว้ให้นิ่งๆ แล้วก็เดี๋ยวน้ำจะใส ใสใสตะกอนค่อยๆนอนก้นลงไป ถ้าเรากวนน้ำให้ขุ่น มันก็ขุ่น แต่ถ้าเกิดปล่อยให้นิ่งมันก็ใส ใจคนคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกัน คราวนี้ ถ้าเราไต่ตรองจะพบว่าสมาธิมีทั้งในพระพุทธศาสนา แล้วก็นอกพระพุทธศาสนา อย่างเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อตอนก่อนจะตรัสรู้ธรรม ก็เคยไปฝึกกับอุทกดาบส อลาลดาบส จนกระทั่งได้ฌานสมาบัติ ฤาษีชีไพรก็มีการวางใจ มีการฝึกสมาธิเหมือนกัน อย่างเช่นบูชาไฟก็เอาใจอยู่ที่กองไฟ ถามว่าแล้วสมาธิในพระพุทธศาสนากับนอกพระพุทธศาสนาจุดแยกอยู่ตรงไหน ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงปฏิญาณตนว่า เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองไม่มีครู ถ้าไม่มีครูเนี่ยแสดงว่าเส้นทางตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวสุดท้ายพระองค์ต้องเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางนั่นเองทั้งหมด ไม่ใช่ว่าไปฝึกกับคนอื่นมาแล้วมาต่อยอดไม่ใช่ สมาธินอกพระพุทธศาสนาจะเอาใจไว้นอกตัว เพ่งกสิณที่วงกสิณสีต่างๆบ้างอยู่กองไฟบ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นในพระพุทธศาสนาแล้วก็จะเอาใจมาไว้ในตัว มัชฌิมาปฏิปทาเส้นทางสายกลางเนี่ยโดยหยาบก็คือหลีกเลี่ยงจากการสุดโต่งทั้งสองสาย ไม่ว่าจะเป็นการหมกมุ่นในกามคุณที่เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคอันนั้นก็สุดโต่งไปไม่ถูก การทรมานตัวที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็ไม่ถูก ที่ถูกต้องคือต้องเส้นทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา โดยละเอียดคือการน้อมนำใจเข้าไว้ที่ศูนย์กลางกายดิ่งเข้ากลางของกลางไปตามลำดับนั่นเอง หลักการฝึกสมาธิเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่มีการระบุไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นคัมภีร์ระดับอรรถกถาที่รจนาโดย พระพุทธโฆษาจารย์เมื่อประมาณ 1,600 ปีที่แล้ว ก็กล่าวถึงการฝึกสมาธิไว้40 วิธี บางคนบอกสงสัยมีหลากหลายวิธีเลยนะมันคงเป็นเส้นทางต่างๆกัน ความจริงแล้ววิธีการเหล่านี้นี่ เป็นไปเพียงเพื่อให้ใจสงบเท่านั้นเอง เริ่มต้นเหมือนต่างกันตามแต่จริตอัธยาศัยของแต่ละคน แต่พอใจหยุดนิ่งแล้วเนี่ยเส้นทางที่ดำเนินไปจะเป็น เส้นเดียวกัน เอกายนมรรคทางเอกสายเดียวเหมือนเราฉีดยาเข้านิ้วอ่ะจะฉีดนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนี่นะ เริ่มต้นเหมือนต่างกันแต่พอยาเข้าเส้นแล้วเนี่ยมันก็วิ่งเข้าเส้นเลือดเดียวกันแล้วไปที่หัวใจเหมือนกัน ฝึกสมาธิบางคน ให้ชอบเพ่ง สีเขียวสีเหลืองสีแดงกสิณสีต่างๆก็มีบางคนชอบพิจารณาอสุภะ อันนี้แล้วแต่จริตยาศัย แต่วิธีการทั้งหมดเป็นเพื่อให้ใจนิ่งเท่านั้น พอใจนิ่งแล้วเนี่ยจะเกิดดวงสว่างขึ้นมาที่กลางกาย อันนั้นเป็นของจริงละ เริ่มต้นจะพิจารณาอสุภะนึกถึงซากศพตายใหม่ๆศพขาดเป็นท่อนๆศพหนอนขึ้น หรือว่าจะพิจารณากสิณดินน้ำไฟลมก็แล้วแต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นเพื่อให้ใจสงบเท่านั้นเอง พอใจสงบแล้ว ของจริงถึงจะเกิดขึ้น ดวงแก้วที่เรานึกเนี่ยก็ยังเป็นของนึกเอานะ ยังไม่ใช่ของจริง จะเป็นนึกองค์พระนึกดวงแก้วก็ยังเป็นเพียงนิมิตคือเป็นสิ่งที่นึกขึ้นเท่านั้น จินตนาการขึ้นนึกขึ้น <coughs> เพื่อให้ใจของเราเองไม่ไปนึกถึงเรื่องอื่นๆไม่ฟุ้งซ่านหยุดนิ่งในอารมณ์เดียว แต่พอนิ่งเมื่อไหร่ถูกส่วนเข้า ของจริงถึงจะเกิดขึ้นจะเป็นดวงสว่างปรากฏขึ้น ที่กลางกาย แล้วจากนั้นไปจะเป็นเส้นทางสายเดียวจะพิจารณาลมหายใจ หลักในการพิจารณาที่ถูกต้องก็คือ เอาใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายแล้วก็ดูลมเข้าลมออก ไม่ใช่ไปวิ่งตามลมนะ ถ้าวิ่งตามลมมันจะยังนิ่งไม่สนิท เหมือนเราเองไปนั่งบนชิงช้าแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันเห็นภาพข้างๆมันไม่นิ่งชัดเจนหรอก ต้องลงจากชิงช้ามาดูหยุดอยู่ที่พื้นนิ่งๆแล้วดูชิงช้าแกว่งเนี่ย มันจะเห็นอะไรชัดกว่า ใจของเราเหมือนกันต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกาย จุดที่สุดของลมไม่ใช่ที่ปอดลมละเอียดจะไปสุดที่ศูนย์กลางกาย ทั้งลมเข้าลมออกอยู่ตรงนี้ จะพิจารณา ร่างกายผมขนเล็บฟันหนังก็ตามตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเนี่ยไม่ใช่ไปค่อยๆพิจารณาดูทีละจุดละจุดละจุดไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนั้นยังเป็นการคิดเอาอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเอาใจหยุด ที่ตรงกลางกาย แล้วจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจน โดยสรุปก็คือสมาธิในพระพุทธศาสนาจะเอาใจไว้ในตัว ส่วนสมาธินอกพระพุทธศาสนาเอาใจอยู่นอกตัว หลักปฏิบัติที่หลากหลาย เป็นเพราะจริตอัธยาศัยของคนต่างกัน แต่ปฏิบัติแล้วใจนิ่งเมื่อไหร่เส้นทางเดียวกันเลย เคยมีโยมเด็กๆนี่นะอายุสัก10 กว่าขวบนั่งสมาธิ บอกให้หนูนึกดวงแก้วนึกออกไหมบอกนึกไม่ออก นึกองค์พระออกไหมบอกนึกไม่ออก นึกหน้าคุณพ่อคุณแม่ออกไหมบอกนึกไม่ออก นึกหน้าบ้านที่หนูอยู่ออกไหมนึกไม่ออกคนนี้เนี่ยสุดๆจริงๆคนอื่นเนี่ยให้นึกดวงแก้วองค์พระนึกไม่ออกแต่นึกหน้าคุณพ่อคุณแม่นึกบ้านยังนึกออกคนนี้นึกไม่ออกเลยบอกมืดตื้อ นึกไม่ออก ก็เลยถามแล้วหนูนึกอะไรออกบ้าง นั่งนึกไปนึกมาหนูนึกเม็ดส้มออกค่ะเพราะชอบกินส้มมากให้นึกเม็ดส้มแล้วนึกออก บอกถ้างั้นให้หนูนึกเอาเม็ดส้มมาไว้ที่กลางท้องนะ แล้วก็ดูนิ่งๆนึกให้เม็ดส้มใสๆนะ ปรากฏว่า นั่งสมาธิไม่ถึงชั่วโมงสว่างโพลงขึ้นมาที่กลางท้อง มีอีกท่านหนึ่งอันนี้เป็นผู้ใหญ่อายุ30แล้ว เรียนจบเกษตรมาแล้วก็ <coughs> มาเป็นอุบาสกรักษาศีล8ช่วยงานวัดอยู่เป็น10 ปีเลย นั่งสมาธิเริ่มต้นก็มืดตื้อมืดมิดเหมือนกันแต่ว่าช่วยงานวัดทำครัว วันหนึ่งมานั่งสมาธินึกอะไรนึกไม่ออกนึกก้นกระทะนึกออก ก็เลยนึกก้นกระทะเป็นอารมณ์อยู่ที่ศูนย์กลางกายไม่ได้นึกดวงแก้วองค์พระนะเอาก้นกระทะแทน นั่งผัดอยู่ทั้งวันเนี่ยนะ พอใจนิ่งๆเข้า ภาพก้นกระทะก็หยุดนิ่งแล้วก็ใสขึ้นมา สุดท้ายเนี่ยดวงสว่างก็ปรากฏสว่างโพลงขึ้นมาที่กลางกายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอารมณ์ภายนอกที่ให้ใจเราเกาะในเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นอสุภะ10กสิณ10อาหาเรปฏิกูลสัญญา ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวไว้ในคัมภีร์นะเป็นเพียงเพื่อว่าแทนที่จะปล่อยใจไปคิดนั่นคิดนี่เยอะแยะ เอามาหยุดนิ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอารมณ์เดียว แล้วพอใจหยุดนิ่งถูกส่วนแล้วเนี่ยของจริงก็จะปรากฏขึ้น แล้วจากประสบการณ์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านทั้งปฏิบัติด้วยและสอนมา50 กว่าปีเนี่ย ก็พบว่าวิธีการที่ คนทั่วไปปฏิบัติได้ง่ายแล้วได้ผลเร็ว ก็คือการทำใจนิ่งๆแล้วนึกดวงแก้วใสๆเป็นอาโลกกสิณกสิณอย่างหนึ่งคือกสิณความสว่าง อาโลกกสิณคือกสิณความสว่าง พอนึกดวงแก้วใสๆใจมันก็ใสๆดี ปรากฏว่าทุกคนสามารถปฏิบัติได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วได้ผลเร็ว จึงใช้วิธีการนี้แต่ในรายละเอียดก็อย่างที่ว่านะนึกเม็ดส้มก็ได้ก้นกระทะก็ได้องค์พระก็ได้ เจอคนต่างศาสนาก็ให้นั่งสมาธินะ ให้นึกองค์พระเนี่ยเขาไม่กล้านึกเขากลัวจะบาปถ้าอย่างนั้นเอางี้ก็แล้วกันให้นึกเป็นไม้กางเขนในท้อง แล้วนึกให้ใสๆอย่างนี้เขาบอกเขาสู้ แต่นึกไปนึกมาพอใจนิ่งดี ปรากฏว่าภาพไม้กางเขนหายไป เห็นตัวเองนั่งอยู่กลางท้อง นั่งไปนั่งไปเอ๊ะทำไมมีองค์พระผุดขึ้นเนี่ยอย่างนี้ก็มี มีอยู่ท่านหนึ่ง นับถือศาสนาอิสลามเลยนะแต่ก็เป็นชาวอิสลามชาวมุสลิมสมัยใหม่พอสมควร เพื่อนที่รู้จักเป็นคนพุทธก็ชวนไปนั่งสมาธิเขาก็บอกก็อยากไปแต่ว่าเอ๊ะมันจะขัดกับหลักศาสนาหรือเปล่าเราต้องไปไหว้พระหรือเปล่าเขาบอกไม่เป็นไรไปนั่งหลังห้องก็แล้วกันคนอื่นเขาไหว้พระเธอก็นั่งเฉยๆนั่งสมาธิก็ถือว่าเป็นเรื่องกลางๆ เดี๋ยวนี้เขาทำทั่วโลกแล้วซึ่งเดี๋ยวจะฉายให้ดู เขาก็เลยสนใจไปนั่ง พระอาจารย์ก็ให้นึก แล้วเพื่อนก็บอกว่าถ้าท่านให้นึกองค์พระเธอก็ไม่ต้องนึกนะเธอก็นึกเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนึกอะไรก็ได้ที่เธอนึกแล้วสบายใจเนี่ยเขาก็ทำ แล้วก็นึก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  คราวนี้พอใจนิ่งๆปรากฏว่า ภาพที่นึกเนี่ย ก็เลือนหายไป แล้วปรากฏว่าเป็นองค์พระผุดขึ้นมาที่กลางท้อง เจ้าตัวก็บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาผิดผิดผิดกลัวบาปตามศาสนาเขา พอใจมันแย้งกันอย่างนี้ปุ๊บใจมันก็กระเพื่อม ไม่นิ่งพอไม่นิ่งภาพองค์พระก็หาย แต่เดี๋ยวสักพักพอนั่งใหม่ใจนิ่งๆองค์พระผุดขึ้นมาอีกแล้ว ก็ไม่เอาไม่เอานั่งสู้อย่างเงี้ยอยู่เป็นวันเลย สุดท้ายก็เลยบอกเอ๊ะก็ลองเลยตำเลยดูก็แล้วกันขี้เกียจสู้ไปสู้มาเลยตำเลยเป็นยังไงพอรู้สึกตอนองค์พระผุดมันก็สบายใจดี องค์พระผุดก็นั่งดูองค์พระไป ปรากฏว่าโอ้โหมีความสุขมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตเนี่ย จนกระทั่งว่าปฏิบัติเสร็จแล้วเจ้าตัวชักสับสนว่าตอนนี้ตัวเองกลายเป็นชาวพุทธไปหรือเปล่าเนี่ย มาที่วัดมาถามเป็นชาวพุทธไปหรือยังอย่างนี้เนี่ยจะไปผิดหลักศาสนาเดิมที่เคยถือไหม บอกว่าจะนับถือศาสนาไหนก็นับถือไปเถอะ เพราะคำว่าศาสนาคนในยุคหลังก็สมมุติขึ้นมา สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอนธรรมะเนี่ย พระองค์สอนความจริงที่พระองค์ค้นพบ จากการตรัสรู้ธรรม เป้าหมายพระองค์ไม่ได้ต้องการเอาคนมานับถือศาสนาของพระองค์แต่ต้องการให้ทุกคนในโลกได้เข้าถึงความจริงของโลกและชีวิตให้รู้กฎแห่งกรรมแล้วปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง นั่นคือเป้าหมายพระองค์เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนปฏิบัติไปเถอะนับถืออะไรก็ได้ขอให้ตั้งใจปฏิบัติแล้วทำความดี ก็แล้วกัน เราไปอย่างกว้างเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย จะไปถึงที่ไหนมีแต่ความสงบเย็น เราไม่เคยมีสงครามศาสนา เพราะ พระพุทธศาสนาไม่สรรเสริญการเบียดเบียน จะไปรังแกคนศาสนาอื่นไปฆ่าคนศาสนาอื่นพระพุทธเจ้าบอกบาป จะอ้างว่าทำเพื่อพระพุทธศาสนาแล้วไปฆ่าคนก็บาป ไม่มีข้อยกเว้น เห็นชาวพุทธเนี่ยเราจะไม่เบียดเบียนใคร มีแต่ความเอื้อเฟื้อแล้วก็ มีเมตตาต่อกัน นั่นคือหลักปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ยังมี โยมของเรานะโยมมาที่วัดเนี่ยท่านหนึ่ง ไปทำงานที่ประเทศโซโลมอนเป็นประเทศเล็กๆเป็นหมู่เกาะในทะเลใต้อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ก่อนเป็นแดนมนุษย์กินคน ไปถึงก็สอนให้เขานั่งสมาธิเขาเกิดมาไม่เคยเห็นพระพุทธรูปเลยนะ เพราะมันเป็นประเทศเล็กๆแล้วอยู่ไกลมากเลยเนี่ย แต่คนเขาก็ธรรมชาติดีอยู่กับต้นไม้สายลมแสงแดดเนี่ย <coughs> พอให้นั่งสมาธิปรากฏว่าใจหยุดได้นิ่งเร็ว บอกนั่งนั่งไปบอกเอ๊ะเห็นมีดวงผุดขึ้นมานะ พอนั่งไปนั่งไปเอ๊ะกลางดวงเห็นตัวเองนั่งอยู่แต่ว่าก็ดูก็รู้ว่าเป็นตัวเองนะแต่ว่าทำไมมันดูดีจังเลย ดูหล่อจังเนี่ย แล้วพอนั่งเข้าไปนั่งเข้าไปเอ๊ะมีดวงผุดขึ้นมาอีก กลางดวงเห็นกายกลางกายเห็นดวงสุดท้ายเห็นองค์พระผุดขึ้นมา ให้วาดให้ดู วาดออกมาเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเลยเกศดอกบัวตูมอย่างเงี้ยเกิดมาไม่เคยเห็นพุทธรูปแต่นั่งไปแล้วก็เห็นและเข้าถึง เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่ความเชื่อแต่ว่าเป็นความจริง ใครในโลกเนี่ยเกิดมา แม้ไม่เคยรู้จักพระพุทธศาสนามาก่อนไม่เคยเห็นพุทธรูปมาก่อนปฏิบัติแล้วสุดท้ายก็จะพบว่า มีพระอยู่ในตัวของตัวเอง ถึงตรงนั้นก็จะเข้าใจและเข้าถึงทั้งหมดด้วยตัวของตัวเอง มีอีกประเด็นหนึ่งที่ เราควรจะทราบไว้คือว่าสมองกับใจนะเป็นคนละส่วนกันนะ คนเราประกอบด้วยกายกับใจ สมองยังเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอยู่ในกะโหลกศีรษะเลยใช่ไหมเปิดกะโหลกก็เห็นเป็นก้อนมีรอยหยักๆอยู่ ส่วนใจก็เป็นส่วนของจิตใจ บางคนนึกว่าใจคนเราทำหน้าที่คิด สมองก็คิดเก่ง สงสัยสมองนี่ละมั้ง คือใจความจริงไม่ใช่ ถ้าจะเปรียบสมองคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ เราเห็นคอมพิวเตอร์มันคิดอะไรคำนวณอะไรเก่ง อย่าไปคิดว่ามันคือมีชีวิตนะ มันเป็นแค่เครื่องมือ แล้วให้ user เนี่ยไปใช้ สั่งการกำกับสั่งยังไงมันก็จะทำตามที่ user สั่ง ใจคนเราเนี่ยคือ user สมองแค่คอมพิวเตอร์ โบราณถึงบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว แล้วมีอีกคำที่เมื่อวานได้เกริ่นไว้หน่อยหนึ่งละคือปัญญาของมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์แบ่งไว้3ระดับ ระดับต้นเรียกว่า สุตมยปัญญา ความรู้จำ คือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการฟังการอ่าน สูงขึ้นมาขั้นที่สองคือ จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการขบคิดพินิจพิจารณาหาเหตุผลค้นคว้าทดลองทุกอย่าง เรียกง่ายๆว่ารู้คิด แล้วขั้นที่สูงสุดเนี่ยท่านเรียกว่าภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธิภาวนา จนกระทั่งเห็นแจ้งสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพระองค์ไม่ได้ไปเข้าห้องแลบที่ไหนเลยนะ นั่งทำสมาธิใต้ต้นศรีมหาโพธิ์จนกระทั่งรู้แจ้งความจริงของโลกและชีวิตเนี่ย ก็เป็นความรู้แจ้งอย่างนี้แหละ มี3ขั้นอย่างนี้ประเดี๋ยว เมื่ออธิบายขยายความเพิ่มเติมแล้วจะอ้างอิงตรงปัญญา3ระดับนี้อยู่เป็นระยะระยะงั้นขอให้เราเอง เข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนนะ ความรู้ทางโลกเนี่ยโดยทั่วไปจะมาจบที่ขั้นหนึ่งขั้นสองคือรู้จำกับรู้คิด โรงเรียนสอนหนังสือเด็กก็มักจะสอนให้เล็กๆก็เอาเธอจำให้ได้ก่อนนะท่องสูตรคูณให้ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆให้ได้เน้นความจำ พอโตขึ้นมาก็เน้นความคิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งพอเข้าขั้นบัณฑิตวิทยาลัยปริญญาโทปริญญาเอกต้องทำวิทยานิพนธ์ต้องค้นคว้าก็ต้องใช้ความรู้คิดเนี่ยมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก็มาจบอยู่แค่รู้คิด ความรู้แจ้งไม่มีที่ไหนสอน แต่ความจริงแล้วสำคัญมากๆแล้วเป็นปัญญาขั้นสูงสุด พอเข้าใจปัญญาสามระดับเราจะเข้าใจอีกตัวได้ดีขึ้นคือคำว่าสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน พวกเรามาอบรมสัมมนาปฏิบัติธรรมไม่ทราบที่บ้านหรือเพื่อนๆถามบ้างหรือเปล่าเอ่ยบอกจะไปไหน บอกไม่รู้เหมือนกันกรมเขาสั่งให้ไป เข้าวิปัสสนาไม่รู้มีใครบอกงี้หรือเปล่านะก็รู้สึกว่าต้องไปวัดเนี่ยสงสัยไปวิปัสสนาเนี่ย ถามว่าสมถะวิปัสสนาคืออะไร สมถะคือการทำสมาธิ ให้ใจหยุดนิ่งตั้งมั่น นั่นคือสมถะคือสมาธิเลย ส่วนวิปัสสนากรรมฐาน คำว่าวินะแปลว่าวิเศษ ปัสสนาแปลว่าการเห็นเหมือนคำว่าทัศนานะศัพท์เดียวกัน การเห็นวิปัสสนาแปลว่าการเห็นอย่างวิเศษ เป็นยังไงเอ่ยเห็นอย่างวิเศษ คือการใช้ญาณทัศนะที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธิ เป็นขั้นภาวนามยปัญญานั่นเอง เห็นแจ้งสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง อย่างเช่นเห็นอริยสัจสี่ ไม่ใช่แค่อ่านหนังสืออริยสัจสี่คืออะไรแล้วคิดเอานะนั้นยังไม่ใช่เห็นอริยสัจ สังเกตนะท่านจะใช้คำว่าเห็นตลอดเลย ท่านไม่ได้ใช้คำว่าคิดอริยสัจนะ ท่านใช้คำว่าเห็น เพราะจะรู้แจ้งได้ต้องเป็นขั้นเห็น เห็นอย่างวิเศษ สัมมาทิฏฐิเนี่ย มรรคมีองค์8ข้อแรกท่านใช้คำว่าความเห็นชอบนะ ต้องเป็นการเห็น เห็นชอบเห็นยังไงเห็นอริยสัจไง ขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22ปฏิจจสมุปบาทเห็นแทงตลอดหมดเห็นนรกเห็นสวรรค์เรานั่งคิดเอามันจะไปเห็นไหมสวรรค์นรกเนี่ย ไม่เห็น จะเห็นได้ต้องทำสมาธิจนเกิดญาณทัศนะแล้วไปรู้ไปเห็นด้วย ญาณทัศนะนั้นนี้แหละเป็นขั้นของการ เห็นแจ้งเรียกว่าวิปัสสนา เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจแล้วว่า วิปัสสนาเนี่ย ต้องเป็นขั้นภาวนามยปัญญา คือข้ามพ้นจากความคิดแล้ว ไม่ต้องใช้ความคิดเลย ใจนิ่งแล้วเกิดญาณทัศนะแล้วไปเห็น ความรู้นะเกิดขึ้นจากการเห็น ถึงความจริงของโลกและชีวิต ส่วนทั่วไปที่บอกว่าไปวิปัสสนากันเนี่ย ความจริงยังไม่ใช่วิปัสสนาจริงอะ มักจะเป็นวิปัสสนึก ศัพท์นี้เนี่ยสมมุติขึ้นเพื่อล้อกันเท่านั้นเองนะคือพูดง่ายๆว่าคิดเอาอะมันยังไม่ได้เห็นหรอก ถามวิปัสสนาทำยังไงก็นี่ไงเป็นนั่งแล้วก็พิจารณาอวัยวะของเราแต่ละส่วนนะเดี๋ยวมันก็ต้องมีการ แก่ตัวไปผิวหนังก็ต้องเหี่ยวย่นไปคล่ำคล้าชราไป มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่ไงวิปัสสนาแล้ว ไม่ใช่ ถ้าเมื่อไหร่ยังใช้ความคิดอยู่นะ ยังเป็นแค่ขั้นจินตามยปัญญา ยังเป็นแค่วิปัสสนึกยังไม่ใช่วิปัสสนา เราเช็คได้ง่ายๆทั้งตัวเราเองกับคนอื่นด้วย ว่าวิปัสสนาจริงหรือเปล่าคือยังใช้ความคิดอยู่หรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ยังใช้ความคิดแสดงว่าแค่วิปัสสนึกยังไม่ใช่วิปัสสนา วิปัสสนาต้องภาวนามยปัญญา ข้ามพ้นความคิดไปแล้ว แล้วเป็นการเห็น ด้วยความจริงของโลกและชีวิต เราสังเกตสิถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม ในคืนวันเพ็ญเดือน6วันวิสาขบูชาใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พอตรัสรู้แล้วนี่นะ พระองค์ก็มีพระสัพพัญญุตญาณรู้แจ้งโลกหมดเลย คนในโลกเนี่ยจะมีปัญหามากกว่าคำตอบ แล้วพอมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะแสวงหาคำตอบ ต้องตั้งกระบวนการ สมมติฐานกระบวนการค้นคว้าหาข้อมูลการวิจัยจนกระทั่งสรุปหาคำตอบ นั่นคือใช้หลักการของจินตามยปัญญา แต่ของพระพุทธเจ้าไม่ต้อง พระองค์เป็นลักษณะมีคำตอบมากกว่าคำถามคือคำตอบรออยู่แล้ว มีใครมาถามพระพุทธเจ้านะ พระองค์ไม่ต้องบอกว่าขอคิดดูก่อนสักวันสองวันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง